สวัสดีที่บุรีรัมย์พี่น้องเอ้ย คลิปนี้ก็ได้ ก็มื้อนี้มาจอบนาพี่น้อง เดินทางตั้งแต่เมื่อวาน เมื่อวานตอนบ่าย 3 วันนี้ก็ถึงบุรีรัมย์แล้ว แปลงนี้นี่เป็นแปลงนาที่บุรีรัมย์เด้อพี่น้องเด้อ อันนี้เป็นนาของผมเอง นาของผมเอง ปีนี้นี่อยู่บุรีรัมย์นี่ เขาเรียกว่ายังไง คือแบบทำสองที่ ทำสองที่ แต่เพียงแต่ว่าบุรีรัมย์นี่จะไม่ค่อยมีเวลาดู ก็คือเที่ยวมาจอบพี่น้อง เที่ยวมาจอบ ปีหนึ่งก็น่าจะมาอยู่ประมาณสักแค่สองสามครั้งนั่นแหละ คิดว่านะ อันนี้ก็รอบสอง รอบแรกก็มาหว่านเนาะ อันนี้นี่รอบสอง อันนี้นี่มาเบิ่งมาจอบเบิ่งน้ำพี่น้อง น้ำกะมีแล้วล่ะพี่น้อง น้ำมีแล้วแหละ น้ำมีแล้ว แปลงนี้นี่ใครที่ติดตามผมนี่ตั้งแต่ต้นนี่ แปลงนี้นี่ที่บุรีรัมย์ผมหว่านในช่วงวันที่ 6 วันที่ 7 นี่แหละ วันที่ 6 วันที่ 7 พฤษภา วันนี้ก็วันที่ 21 เนาะ แม่นบ่พี่น้อง 21 21 มิถุนา ก็เดือนกว่าๆ แล้วแหละพี่น้อง เดือนกว่าๆ เดือนครึ่ง เกือบๆ จะ 2 เดือนแล้วแหละ ลักษณะข้าวก็เหมือนที่เห็นพี่น้อง อย่างที่เห็น ความถี่ความห่างที่ผมหว่านนะ สำหรับผมเนาะ สำหรับผมก็ นี่ถี่หรือห่างก็ประมาณนี้แหละพี่น้อง นี่ เบิ่งมันก็มีถี่บ้างห่างบ้าง นี่ นี่เบิ่งเอาพี่น้อง ดูเอา นี่เห็นไหม ถี่หรือห่างก็ประมาณนี้พี่น้อง ประมาณนี้ เบิ่ง เนี่ย ถี่หรือห่างก็จะประมาณนี้ อันนี้แปลงนาของผมเอง นี่ นี่ ให้เบิ่งพี่น้อง ตรงถี่ก็ถี่อยู่เด้ ตรงห่างก็ห่าง ตรงไหนที่มันไม่เกิด เหมือนฝั่งนี้ ฝั่งนี้ก็มีห่างบ้าง ถี่บ้างพี่น้อง นี่ อันนี้นี่ สิให้ดูตัวอย่างพี่น้อง สำหรับข้อดี ข้อดีของการหว่านเกือบๆ จะถี่ ก็คือข้อดีของมันเนี่ยพี่น้อง คือมันจะไม่ค่อยมีช่องว่างพี่น้อง ข้อดี มันจะไม่ค่อยมีช่องว่าง พอมันไม่ค่อยมีช่องว่างนี่ พวกหญ้าหรือว่าวัชพืชนี่พี่น้อง มันก็จะไม่ค่อยขึ้นพี่น้อง เพราะว่ามันถี่อยู่แล้วไง แต่ตรงกันข้าม แต่ตรงกันข้าม ถ้าตรงไหนที่มันมีช่องว่างเยอะ หรือว่ามันห่างเนี่ย มันจะทำให้หญ้านี่สอดแทรกขึ้นมาได้พี่น้อง เพราะฉะนั้นเนี่ย ข้าวนาปีนี่ผมจึงพูดเสมอ ผมจึงบอกเสมอว่า ถ้าจะทำข้าวนาหว่านข้าวแห้ง หรือว่านาหยอด หรือนาอิหยังก็แล้วแต่เนี่ย ผมจะเน้นย้ำเสมอว่าให้หว่านเกือบๆ จะถี่ไปเลย ให้หว่านเกือบๆ จะถี่ไปเลย ให้ลืมเรื่องแตกกอไปเลย คือจั่งแบบเนี้ย แบบนี้มันบ่แตกกอเด้พี่น้อง มันไม่แตกกอนะ เพราะว่ามันถี่อยู่แล้ว เราอาศัยว่าหว่านให้มันเกือบๆ จะถี่ เพื่ออะไร เพื่อที่จะควบคุมเรื่องวัชพืช แล้วก็เพื่อที่เรียกว่ายังไง คือเขาเรียกว่าลดความเสี่ยงในเรื่องของธรรมชาติพี่น้อง ธรรมชาติเนี่ยสำคัญนะคือเรื่องฟ้าฝน ฟ้าฝนน้ำนี่คือเรากำหนดมันบ่ได้พี่น้อง เฮากำหนดบ่ได้ บางปีนี่เราคิดว่าหว่านห่างๆ เดี๋ยวให้มันแตกกอ ดันไปเจอปีฝนแล้งทีนี้ <laughs> อิหยังเกิดขึ้น หญ้าขึ้นเต็ม แต่บางทีนี่เราบอกว่าให้หว่านพอดีพอดี ปีนั้นดันฝนมาเร็ว น้ำท่วมข้าว จากที่หว่านพอดีพอดี บางทีหอยเชอรี่กินกลายเป็นห่างกว่าเดิมอีก เพราะฉะนั้นเนี่ยผมคือจากประสบการณ์ที่ผมเฮ็ดนามานี่พี่น้อง มันลงตัว ลงตัวอยู่ที่หว่านเกือบๆ จะถี่ เกือบๆ จะถี่นี่ไม่ว่าปีไหนฝนจะดีฝนจะแล้งนี่คือมันได้ผลผลิตดีพี่น้อง ค่าเฉลี่ยนะ คือผมเฮ็ดนามาก็หลายปี คือลองผิดลองถูกมาพี่น้อง ทั้งหว่านเร็ว ทั้งหว่านช้า ทั้งหว่านพอดี เอาไปเอามาแล้วนี่ เทคนิคของผมนี่คือ ผมจะหว่านเกือบๆ จะถี่ แล้วก็หว่าน คือดูสภาพพื้นที่เป็นหลักพี่น้อง มันกำหนดไม่ได้ว่าหว่านเร็วหว่านช้า มันกำหนดบ่ได้พี่น้อง มันอยู่ที่พื้นที่ของเรา อยู่ที่พื้นที่ของเราว่าเฮาสิพร้อมตอนใด พื้นที่เราเนี่ย น้ำมันมาเร็วหรือน้ำมันมาช้า จัดตามพื้นที่พี่น้อง เพราะฉะนั้นเดี๋ยวใครที่ตอนเนี้ยที่ยังไม่หว่าน ก็ลงมือได้เลยแหละพี่น้อง มันเริ่มจะใกล้สิสิ้นเดือนมิถุนาแล้วแหละ แต่ถามว่ามันยังหว่านได้ไหม มิถุนาเนี่ย มันก็หว่านได้พี่น้อง ยังหว่านได้อยู่ สำหรับพื้นที่ไหนที่มันแล้งอะเนาะ แต่โดยส่วนมากในปีนี้นี่ หลายพื้นที่ก็ไม่ค่อยแล้งพี่น้อง บ่ค่อยแล้งดอก ก็หลายพื้นที่ก็ฝนดีพี่น้อง ฝนดีปีนี้เนี่ย คือจั่งบริเวณนี้ คือจั่งนาของผมสองแปลงพี่น้อง สองแปลงนี่ คือจั่งหม่องนี้มันห่างๆ นี่ แต่มันก็ไม่มีหญ้าขึ้นเลยพี่น้อง มันห่างก็จริง แต่มันก็ไม่มีหญ้านี่เห็นบ่ เพราะว่าหยัง เพราะว่าน้ำมันมาเร็วพี่น้อง น้ำมันมาเร็ว แต่ว่า แต่ว่าข้าวมันจะบ่แตกกอเด้พี่น้อง เพราะว่าหยัง เพราะว่าน้ำมันเยอะแล้ว นี่ อันนี้ลงไปดูนี่ ผมว่าน่าจะครึ่งหน้าแข้งแล้วแหละ ครึ่งหน้าแข้งแล้วแหละ ประมาณสัก ผมว่าน่าจะ 15 เซนละมั้งนี่ เพราะฉะนั้นนี่แหละพี่น้อง เราจะไปหวังว่าให้มันแตกกอนี่ บางทีนี่น้ำมันมาเร็ว แล้วบริเวณไหนที่เราไม่สามารถปล่อยน้ำได้นี่ ข้าวมันบ่แตกกอเด้พี่น้อง คือน้ำเนี่ยจะมีส่วนสำคัญในการที่จะทำให้ข้าวแตกกอหรือไม่แตกกอ น้ำมีส่วนพี่น้อง น้ำเยอะจนเกินไปเนี่ย น้ำถ้ามันได้สูงเลยฝ่ามือขึ้นไปแล้วเนี่ย หรือว่าเลย เขาเรียกว่าเลยฝ่ามือตะแคง หรือว่าเลยตาตุ่มขึ้นไปแล้วนี่ ข้าวมันจะไม่แตกกอเด้พี่น้อง ข้าวมันสิบ่แตกกอเด้ พี่น้องสังเกตเบิ่งเลย ข้าวมันจะแตกกอได้เนี่ย น้ำมันจะต้องมีน้อยๆ มีเฉาะๆ แฉะๆ นี่ ข้าวมันสิแตกกอ แต่บริเวณไหนที่น้ำมันเยอะเนี่ย ถึงข้าวจะห่างแค่ไหน มันก็ไม่แตกกอ เพราะว่าอะไร เพราะว่าข้าวมันจะยืดตัวหนีน้ำพี่น้อง ข้าวมันสิยืดตัวหนีน้ำ เหมือนกันกับคนเรานี่แหละ คนเฮานี่ ถ้าน้ำมันจะท่วม เราก็ต้องทำการเขย่งแม่นบ่ ทำการเขย่งตัวขึ้นเพื่อที่จะไม่ให้น้ำมันท่วม ข้าวก็คือกันพี่น้อง ข้าวก็เหมือนกัน ถ้าน้ำมันเยอะเนี่ย ข้าวมันจะยืดตัวหนีน้ำ เพราะฉะนั้นเนี่ย อีกหนึ่งเหตุผลที่ข้าวจะล้มหรือไม่ล้ม น้ำก็มีส่วนพี่น้อง ขังน้ำไว้เยอะๆ น่ะ ยิ่งขังเยอะ ข้าวก็ยิ่งยืดตัว แล้วนู่นมันสิไปเกิดผลเสียในช่วงไอ้นู่นแหละ ช่วงไอ้ปลายปีนู่นแหละ ช่วงที่ข้าวถอดฮวงพุ้นน่ะ ต้นข้าวมันสิสูงน้อยดองแดงเลย มันคือน้ำเยอะเกินเนี่ย มันก็จะ ข้าวมันจะทำการยืดตัวพี่น้อง มันทำให้ต้นข้าวเนี่ยมันสูงเฉยๆ เพราะฉะนั้นเนี่ย น้ำนี่พี่น้อง ถ้าเป็นไปได้นะ ถ้าเป็นไปได้ น้ำในนาข้าวเนี่ย ถ้าเป็นไปได้ อันนี้พูดถึงว่าเนี่ย อย่าให้เกินหนึ่งฝ่ามือตะแคงพี่น้อง อย่าให้เกินหนึ่งฝ่ามือตะแคง หรือไม่ก็ประมาณสักครึ่งหน้าแข้งนะพี่น้อง เต็มที่แล้ว แต่ก็คือว่าล่ะ คือมันก็ควบคุมยากอะเนาะ แต่เฮาก็ทำให้น้ำมันมีพอดีพอดีนะพี่น้อง น้ำหลายไปก็บ่ดี น้ำน้อยไปก็ไม่ดี ถ้าน้ำน้อยไปขลุกขลิกขลุกขลิก ถามว่าชุ่มๆ แฉะๆ ข้าวมันออกรวงออกเมล็ดได้ไหม ออกได้พี่น้อง แต่ว่ามันจะกลายเป็นว่ามันสิไปมีปัญหาในเรื่องวัชพืช เห็นบ่ คือเพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องดูประมาณว่าสมมาพาควรพี่น้อง ไม่เยอะจนเกินไป ไม่น้อยจนเกินไป ปรับตาม เขาเรียกว่าปรับตามหน้างาน เพราะว่า คือถ้ามันไม่มีน้ำเลยเนี่ย อีหยังอีหยังกะมันต้องอยู่บนพื้นฐานแห่งความพอดีพี่น้อง อยู่พื้นฐานบนความพอดี ไม่ใช่เกิน เกินมากก็ไม่ดี น้อยไปก็ไม่ดี นี่ เห็นบ่ กะมาก็ดีพี่น้อง ดี ปีนี้เนี่ยผมว่าบุรีรัมย์เนี่ยฝนดีเลยนะ หญ้านี่บ่ค่อยมีเลยพี่น้อง เห็นบ่ ขนาดมันห่างแบบนี้มันยังบ่มีหญ้าขึ้นพี่น้อง นี่ แบบนี้นี่ ข้าวนี่พี่น้อง ถ้าข้าวมันกอใหญ่ต้นใหญ่แบบนี้อยู่แล้วเนี่ย บ่ต้องไปใส่ปุ๋ยเด้อพี่น้องเด้อ ปุ๋ยรอบแรกบ่ต้องไปใส่เลย อันนี้ผมหว่านได้เดือนกว่าๆ เนี่ย ผมก็จะไม่ใส่เหมือนกันปุ๋ยรอบแรก ผมจะไปรอใส่ปุ๋ยรับฮวงรอบเดียวเลยพี่น้อง ปุ๋ยรับรวงใส่รอบเดียวเลย เป็นการประหยัดต้นทุนพร้อม เป็นการประหยัดต้นทุนใส่รอบเดียวในช่วงปลายสิงหาต้นกันยา ผมสิไปใส่แบบนี้ คือรอบแรก รอบสอง จำเป็นไหม คือเอาเปรียบเทียบเอาจั่งซี้พี่น้อง เปรียบเทียบเอาจั่งซี้ สมมุติว่าเราตื่นนอนมาเนี่ย เฮาตื่นนอนมาเนี่ย 8 โมงเช้าเนี่ย มันได้เวลากินข้าวเนี่ย บางทีเนี่ยเราก็ไม่หิวดิพี่น้อง เฮาก็บ่หิว เราไม่หิวน่ะ ถามว่าเราจำเป็นต้องกินไหม ต้องมองจุดนี้พี่น้อง ข้าวก็คือกัน คือจั่งมันหว่านไปแล้วเดือนกว่า 2 เดือนเนี่ย ต้นข้าวมันแข็งแรงสมบูรณ์ มันสวย หญ้ามันไม่มีแบบเนี้ย รอบแรกเฮาก็บ่ต้องใส่ก็ได้พี่น้อง เป็นการลดต้นทุนด้วยพี่น้อง ลดต้นทุน แต่ว่าผลผลิตนี่เท่าเดิมพี่น้อง เราไปรอใส่ในช่วงรับรวง ไปรอ เขาเรียกว่าไปรอเก็บเกี่ยวผลผลิตในช่วงนั้น รอบำรุงในช่วงนั้น มันจะดีกว่า มันสิลดต้นทุนพี่น้อง ก็คลิปนี้ก็อาจจะไม่มีสาระอะไรมากมายพี่น้อง มาเล่าสู่กันฟัง มาจอบนาพี่น้องอยู่บุรีรัมย์ ก็สวยงามพี่น้อง สวยงามประทับใจมาก ก็ไม่ถี่ไม่ห่าง ปีนี้ฝนดีพี่น้อง ปีนี้ฝนดี ไม่เหมือนปีที่แล้ว ปีที่แล้วนี่ใครที่ติดตามคลิปผมนี่ ฝนแล้งพี่น้อง แล้งมากๆ เลยปีที่แล้วนี่ เนี่ย เดี๋ยวให้ดูเนี่ย กระท่อมผมตรงเนี้ย เนี่ย อันนี้คงจะจำได้เนาะครับ สำหรับ FC เก่าๆ ผมถ่ายนาให้ดูแปลงนี้ตลอดเลย คือผมตัดโสถิ่มมาแหละ วันที่ตัดวันที่เท่าไหร่นะ วันที่ 20 21 กันยาบ่ ที่ผมตัดข้าวนะ คือน้ำมันมาล้าจริงๆ นะ ก็เลยเฮ็ดการตัด แต่ถามว่าตัดข้าวเนี่ย ถ้าตัดล้าเกินไปเนี่ย มันก็บ่ดีดอกพี่น้อง มันก็ไม่ดีดอก เพราะว่ามันทำให้รวงข้าวเนี่ยมันเล็กสั้น แต่มันก็อยู่ที่หน้างาน ความจำเป็น ถ้าเราไม่ตัดเราก็ยิ่งจะไม่ได้ แม่นบ่ มันต้องยืดหยุ่นพี่น้อง ยืดหยุ่น ทำตาม เขาเรียกว่าทำตามหน้างาน อ่ะ โอเค ประมาณนี้พี่น้อง เล่าสู่กันฟัง ถ่ายให้ดูบรรยากาศสำหรับแปลงนี้ที่บุรีรัมย์เด้อพี่น้องเด้อ โอเคครับผม